เป็นข่าวดีเกี่ยวกับหมูค่ะที่จะทำให้เกษตรกรรายย่อยผู้เลี้ยงหมูนี่สามารถยิ้มได้เพราะเมื่อวานคณะรัฐมนตรีเขามีการพูดคุยหารือกันแล้วก็อนุมัติงบกลางกว่า 570 ล้านบาทเพื่อช่วยเยียวยาเกษตรกรรายย่อยผู้เลี้ยงหมูค่ะ เมื่อวานคณะรัฐมนตรีก็ประชุมกันนะคะผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์แล้วก็มีมติอนุมัติงบกลางปี 2565 ด้วยวงเงิน 574 ล้านบาทค่ะเป็นค่าใช้จ่ายในการป้องกันโรคอหิวาแอฟริกาในหมูหรือว่า ASF แล้วก็ค่าชดใช้ราคาหมูที่ถูกทำลายระหว่างวันที่ 23 มีนาคมจนถึง 15 ตุลาคมเมื่อปีที่แล้วในพื้นที่ 56 จังหวัดก็มีเกษตรกรที่ทำลายหมูไปแล้วแต่ยังไม่ได้รับเงินชดเชยจำนวน 4,941 รายค่ะส่วนหมูนี่เยอะทีเดียวคุณผู้ชมจำนวน 159,453 ตัวนะคะ นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีก็ยังได้แสดงความเป็นห่วงเรื่องราคาสินค้าแพงโดยเฉพาะหมวดอาหารสดที่ปรับตัวสูงขึ้นท่านก็กำชับกระทรวงพาณิชย์แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยบอกว่าช่วยเร่งแก้ปัญหาโดยด่วนโดยกำหนดมาตรการการช่วยเหลือทั้งระยะสั้นและระยะยาวด้วย มาฟังกรมการค้าภายในกันบ้างมีการประชุมหารือเหมือนกันหารือกับสมาคมผู้เลี้ยงไก่ไข่สมาคมผู้ผลิตผู้ค้าแล้วก็ส่งออกไข่ไก่และกรมปศุสัตว์ด้วยต้องการจะหาแนวทางลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนหลังจากสมาคมประกาศปรับขึ้นราคาไข่ไก่คละไซส์หน้าฟาร์มเป็นฟองละ3 บาทเมื่อวานคุยกันแล้วคือใช้เวลานานทีเดียวแต่ว่ายังไม่ได้ข้อสรุปนะคะก็เลยตกลงกันว่าอ่ะงั้นแต่ละฝ่ายกลับไปหารือกันในกลุ่มของตัวเองนะแล้วเดี๋ยวค่อยนำข้อสรุปกลับมาประชุมกันต่อเพื่อหาข้อยุติในวันพรุ่งนี้นะคะก็คือ 13 มกราคม ส่วนทางอธิบดีกรมการค้าภายในออกมายืนยันเลยบอกว่าปริมาณไข่ไก่เนี่ยไม่ได้มีปัญหาการขาดแคลนนะแต่จะมีต้นทุนเพิ่มสูงขึ้นเพราะว่าอาหารสัตว์ที่เป็นต้นทุนสำคัญในการเลี้ยงเนี่ยขึ้นราคาค่ะ
ในเรื่องของ ปัจจัยปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของต้นทุนการผลิตอะไรต่างๆนั้นนะครับทางกรมก็ได้มีการพูดคุยนะครับกับทางสมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์นะครับก็เขาก็ยินดีนะครับที่จะจัด โครงการร่วมกันนะครับโดยอาจจะเป็นการลักษณะของการเชื่อมโยงนะครับตัว อาหารสัตว์นะครับโดยตรงให้กับผู้เลี้ยงนะครับรายย่อยนะครับ
ส่วนปัญหาราคาเนื้อไก่แพงก็จะมีการตรึงราคาจำหน่ายไว้ 6 เดือนจนถึงเดือนมิถุนายนนี้ค่ะโดยราคาไก่หน้าฟาร์มจะจำหน่ายกิโลกรัมละ 33.50 บาทไก่สดเนื้อน่องแล้วก็สะโพกจำหน่ายที่ 60 จนถึง 65 บาทพร้อมกับประสานกรมปศุสัตว์แล้วก็ผู้เลี้ยงให้เร่งเพิ่มผลผลิตภายใน 45 วันด้วยค่ะ การที่ภาครัฐออกมามีนโยบายในการตรึงราคาไก่แบบนี้นะคุณผู้ชมก็เป็นการจูงใจให้ผู้บริโภคเนี่ยเลือกซื้อไก่แทนหมูซึ่งตอนนี้มีราคาแพงแล้วก็ขาดตลาดด้วยนะคะ